รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
5, 4, 3, 2, 1.
โอ้ย อุ้ยไกลธงจังวะนึกว่าใกล้นิดเดียว โอ้โห คันธงเดียว
เฮ้ยอะไร
นึกว่าไกลมันโถ่เอ้ย
อะไรบิว
ดูดิคันธงเบอร์ดี้แน่นอน
คงบ้าอะไรนู่นนู่นนู่นลูกตกอยู่นู่น
ใช่ไงมันตกตรงนู้นแล้ววิ่งเข้ามา
มันจะวิ่งมาได้ยังไง เห็นอยู่ว่าลูกตกตรงนู้น
อ้าวก็ใช่ไง
ไปนู่นเลยอย่า
เฮ้ยไม่ได้
ยึกยักอย่ายึกยัก
นี่จำไว้นะตรงนี้นะตรงนี้นะ
โอ้ยจะได้ไงวะ
ก็ดูดิดูดิ
ก็เห็นตกตรงนี้
ก็ใช่เนี่ยทางลงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันวิ่งไหมล่ะ
ทางลงอะไรโยนเอา ไม่
แค่คันธ
อย่าเล่นแบบนี้บิว
งเดียวเอง
อย่าเล่นกับคนอื่นได้ เล่นกับโปโรดไม่ได้นะเว้ย
โถก็แหมมันทาง
เห็นอยู่เดินมาทันมาโถทำบ่อยอะเนี่ย
สนับสนุนโดยซุปเปอร์ริช
สนับสนุนโดยซุปเปอร์ริชสวัสดีครับ และนี่ก็คือ Variety Series Comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟ ทุกเช้าวันอาทิตย์ครับ7นาฬิกาถึง7นาฬิกา30นาทีครับ ขอบคุณครับคุณปีเตอร์ไมออกซี่นะขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้าวเฮ้ยไม่ใช่
ครับผมครับโอ๊ตครับ
โอ๊ตอีกแล้วเหรอเนี่ย
ครับผมพี่ปีเตอร์ไม่อยู่ผมก็ต้องแย่งซีนนี้แก
ที่เราก็ยังอยู่ที่สนามเพชรวัลเล่นะครับเหมาะสำหรับ amateur ไม่ท้าคือมันท้าทายดี
ใช่ครับ ครับ ครับ
มีทั้ง layout การจัดวางกับดักอะไรต่างๆเขตอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นทรายเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ
อืมท้าทายครับ แฟร์เวย์ก็ดีนะพี่ปูตอนช่วงนี้แฟร์เวย์ดีมากดีมาก
แฟร์เวย์ดีช่วงนี้เพราะว่ามันได้น้ำนะครับ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้ออกอากาศไปแล้วก็มีคนโทรมาว่า
อืม
โทรมาถามว่ามีสาวฟิตคนหนึ่งที่ตัวเล็กๆหน่อยแล้วหน่อย
อ๋อตัวเล็กๆใช่ไหมฮะ
รู้สึกว่า ชอบอ่ะคือ ทำให้เขามีกำลังที่อยากจะตีกอล์ฟขึ้นมา
ครับ เป็นสีสันเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่ง
เพราะอยากจะเขาก็ถามมาว่าคือตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับ
น่าจะเป็นโปรแล้วมั้งพี่ปู
เขายืนกลางร่มอยู่นี่ครับ
เป็นแคดดี้เหรอครับ
อาชีพเสริมค่ะ
อ๋อพัฒนา
อาชีพเสริมนั่นเองนะครับ
พัฒนา
เอาละครับ เนื้อหารายการของเรานะครับก็ยังคงน่าสนใจอยู่เช่นเดิมไม่ว่าจะเป็นช่วง Golf Talk Easy
ของโปรเซบี้
ถ้าคุณรู้
คุณทำได้
ครับ
ระยะ 150 ผมตีเหล็ก 9 ครับ ผมไม่มั่นใจครับว่าตีเหล็ก 9 นั้น ผมจะถึงหรือจะสั้น
กอล์ฟแสลง
โอ้โหสับแสงแสดงกอล์ฟนะครับภาษากอล์ฟนะครับ ที่ว่ายากๆแปลกๆเราก็อธิบายให้ท่านได้เข้าใจ
Flag Stick นั้นอาจจะเคยได้ยินนะครับในการพากย์ของผู้พากย์นะครับกีฬากอล์ฟ
อีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่เราสองคนชอบมากครับช่วงของน้องพลอยนะครับนั่นคือช่วง
ใช่แล้วครับ Golf Society
นี่ทำไมจะต้อง <laughs> ยิ้มหวงยิ้มหวาน
ชอบครับพิธีกรน่ารักมากครับ
บุคคลท่านนี้นะคะ คุณผู้ชมก็รู้จักกันดี เพราะว่าเป็นนักกอล์ฟฝีมือดี เป็นนักแสดง
ส่วนแขกรับเชิญในรายการของเราวันนี้ก็เป็นพรรคพวกของเราที่ตีกอล์ฟกันมาอะไรกันมานะเป็นนักแสดงซึ่งคร่ำหวอดในวงการมานานมาก
ครับผม หลากหลายความสามารถครับ
แล้วก็เป็นผมให้เครดิตว่าเขาเป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลที่สุดในกลุ่ม
ครับ
คุณปีเตอร์ไมออกซี่ก็ว่าไกลโอ๊ตก็ว่าไกลนะใช่ไหม
ก็ระดับหนึ่ง
แต่ถ้าโดนต่อโดนผมว่าคนเนี้ยไกลสุด
ใช่ใช่ครับ
แล้วนอกจากเขาเป็น
นัก
นักแสดงเป็นนักกอล์ฟคือ single handicap หรือถึง under
โอ้น่าสนใจ
เขาเคยที่จะสอบโปร
ครับ
แล้วด้วยหน้าที่การงานนักการเมืองท้องถิ่นก็เคยเป็น
ครับอาจจะไม่มีเวลานะไม่มีเวลาตรงนี้
แล้วจับพลัดจับผลูมาเป็นช่าง เฮ้ย
สุดยอดหลากความสามารถมากเลยนะครับ
น่าสนใจไหมล่ะ โอ้สวัสดีครับ คุณวรพจน์ชเอมสวัสดีครับ
วรพจน์ครับ
ครับผมก็นี่ฮะคือคุณวรพจน์ชเอมที่ผมแนะนำไปว่าเป็นนักแสดง
แสดง
มากี่ปีแล้วเอาตรงนี้เอาทีละแผลตั้งแต่ปีไหน
ตั้งแต่ปี 36 ครับ
ปี 36 ตอนนี้ก็ปี 60
ใช่ครับ
60 ก็ 24 ปี
กว่าปีแล้วครับ
โอ้โห ตอนนั้นก็
เป็นนักกอล์ฟฝีมือดีแฮนดิแคประดับต้นๆเลยใช่ไหมครับคุณ
จริง ๆ แล้วผมก็ไม่ได้ฝีมือดีขนาดนั้นแหละครับพี่
แต่ว่าตีไกลใช่ไหมฮะ
ไกลนั่น
บอกเบื้องต้นมาว่าคุณวรพจน์ที่ตีไกลมาก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาเลยตัวไกล
ตีไกล หนึ่งเรื่องจากเขาเป็นทั้งนักมวยเก่า เป็นนักฟุตบอลใช่ เป็นนักกีฬา เป็น sportsman ดูสวิงเขาคุณผู้ชมอยากให้ดูสวิงเขาอีกทีดูการ set up ลองนึกถึงถ้าใครมีโอกาสได้ดูอดัมสกอต
ครับ
วงจะคล้ายๆอดัมสกอต angle เห็นไหมครับ ดูการ lag ข้อมือเห็นไหมครับนี่ฮะพับมาอย่างนี้ดูการ turn ปุ๊บ
ครับ
ปั้งอ่ะขออีกทีฮะปึ๊บดูการจบวงปุ๊บ พอมันถูกวงแล้วเนี่ยเห็นว่ามันจบวงสวย
ทำให้ไกล
หล่อแล้วก็ smart
เป็นเทคนิคที่ทำให้เราได้ตีไกลด้วยหรือเปล่าครับคุณวรพจน์
คือจริงๆแล้วผมว่า ทุกคนก็ตีไกลได้หมดนะครับ แต่ว่าสรีระความสูงแล้วก็
น้ำหนักตัว
น้ำหนักตัวหรือว่าทุกอย่างเนี่ยผสมผสาน
ตรงนี้มีส่วนเลยใช่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าที่ผมตีไกลเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาเรียกว่า timing ถูกไหม
timing
จังหวะมันการที่เราถ่ายน้ำหนักไปนี่คือจังหวะของมันมากกว่า คือผมก็เคยแบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเราตีแบบนี้ไม่ได้ตีแบบนั้นไม่ได้เพราะเหตุผลอะไร เพราะว่าเราใช้มือบ้างใช้ตัวบ้างอะไรเงี้ย
ก็คือต้องให้แบบ smooth
คือต้อง smooth smooth อ่ะคือถ้าแรงมากก็ไม่ไกล
ครับ
เบามากก็ไม่ไป
อ๋อที่เขาบอกกันว่ายิ่งเข็นยิ่งใกล้
ใช่
ตีสบายๆจะได้ไกลกว่า
ใช่ครับใช่ใช่ก็
แล้วที่ไปสอบโปรมาทำไมติดขัดเรื่องอะไรถึงไม่ผ่านเพราะว่าดูจากสวิงแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไร
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าที่ผมไม่ผ่านเพราะเรื่องอันดับแรกคือเรื่องอารมณ์
อ๋อในช่วงนั้นที่ไปสอบใช่ไหมกี่ปีมาแล้วกี่ปีมาแล้ว
ผมสอบโปรมา8 ปี 9 ปีครับ
9 ปีคือตอนนั้นยังอารมณ์ร้อน
ก็คือด้วยอารมณ์เพราะว่านักกอล์ฟเนี่ยคือการเมื่อไหร่ที่คิดว่าตัวเองเก่ง
ครับ
เมื่อไหร่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าเขานั่นคือส่วนตัวผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะผมคิดว่าอย่างนั้นคือเป็นการที่เราประมาทมากในการที่เราคิดว่าเฮ้ยเราพร้อมแล้วนะเราจะไป
ซ้อมถึง
แล้วนะเราจะไปมั่นใจแล้วนั่นแหละคือแล้วก็พอไปเจอจริงๆเนี่ยมันไปเจอ pressure คือการกดดันของเพื่อนร่วมก๊วนที่เหนือกว่า
ครับ
คือเราคิดว่าเราเล่นเนี่ยโอ้ยเราก็ตีกับโปรเราตีแต่ว่าสถานการณ์จริงมันไม่ใช่แบบนั้น
แล้ว
ก็ด้วยเวลาอยู่บนกรีนแล้วเนี่ยเจอกดดันเรื่องเวลาแข่งเนี่ยมัน14 นาทีนะ
ครับ
จะต้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ
โดนเตือนด้วย
โดนเตือนด้วยโดนอะไรด้วยโดนปรับโดนตัดด้วยก็ยิ่งแบบ
ไม่ง่ายเลยนะครับคุณ
บางทีคือสวิง perfect ตีไกลได้ระยะ แต่กอล์ฟเนี่ยคือแต้มมันสกอร์มันอาจจะไม่อยู่ที่ไกลกอล์ฟมันมีตั้งหลายเกม มีเกมเสิร์ฟเกม approach เกม fairway wood เกมระเบิดทราย แล้วก็ลูกสั้น
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือพัต
ใช่
โอ้สำคัญมาก
วรพจน์เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องพัต
มากคุณปูครับที่เขาพูดกันอยู่ว่าของพี่น้อง
ช็อตอื่นดีเกือบทุกช็อตจะมีปัญหาเรื่องช็อตพัต <laughs> คุณก็เล่นกับเขาคุณก็จะรู้แหมทำเป็นมา
คนท่านนี้นะคะ คุณผู้ชมก็รู้จักกันดี เพราะว่าเป็นนักกอล์ฟฝีมือดี เป็นนักแสดง
ถ้าคุณรู้คุณทำได้ Golf Talk Easy มากแล้วครับกับโปรเซบี้ครับวันนี้โปรเซบี้มีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากกันไปชมมาได้เลยครับ
ยากอ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับผมโปรเสบี้พันเอกยุทธศิลป์บรรเทา ช่วงนี้เป็นช่วง Golf Talk Easy ครับ ตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องการใช้เหล็ก ซึ่งตีระยะ 150 ปกติแล้วผมตีเหล็ก 9 ครับ แต่ผมไม่มั่นใจครับว่าตีเหล็ก 9 นั้น ผมจะถึงหรือจะสั้น ผมจะทดเหล็กดีนะครับ หรือเพิ่มเหล็กดี หรือจะจับ half swing วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับโปรที่อยู่สนามตะบอเหมือนเดิมครับ โปรเจ้าเก่าน้อง love ผมที่ไปปรึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับ ตามไปครับ โอ้สวัสดีน้องต้อม
เจอกันอีกแล้วโอ้โหสวัสดีครับ
โอ้ครั้งที่แล้วขอบคุณมากนะ
สวัสดีครับ
หัวไม้เยี่ยมมากเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
ตีไกลตีไกล
ฮุกซ้ายอยู่ไหม
ไม่มีละ
ไม่มีอาการนั้นแล้วนะฮะ
ตรงไกล
ตรง
อ่ะเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีครับผมโปรต้องประพฤติกรกชมาศ Sales Representative Supervisor บริษัทรีโอเนียนประเทศไทยอีกครั้งครับผม
โอ้โหอีกครั้งครับ
ครับ
ปัญหาเหล็ก
ครับผม
คราวนี้คือพี่ตีในระยะที่เป็น550อ่ะ
150 หลา
ไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจว่าเฮ้ย150ปกติพี่ตี
ปกติตีอะไรครับเลขเก้า
เลข 9เลข 9เนี่ยเลข9เนี่ยเลข9 นี่เลข9เลข9เลข9นะของคาราเวรุ่นนี้รุ่นใช้อยู่
เลขเก้าเลขเก้า โอ้โหครับผม เอเปกฟอร์ส
เนี่ย เอเปอร์ฟอร์ตีไกลมากดีมากว่า
ครับผม
control ได้ดีเราเป็นโปรเราต้องเอา control
ใช่
แต่วันนี้จะมาถามว่าผมตีนะพี่ตีระยะ150เนี่ย
150ปกติตีเหล็กอะไรเหล็กเก้าใช่ไหมฮะ
เลข9เลข 9 เป๊ะเป๊ะเลย แต่วันนี้บางครั้งอ่ะไม่ถึงบ้างบางครั้ง
มันทวนลมเราเลยไม่อยากเข็นไม่อยากเร่ง
ไม่อยากเข็นใช่ตีไม่มั่นใจละว่าเฮ้ยมันใช่ระยะ150ไหม
ครับผม
พี่จะตี150เนี่ย
เผื่อเบอร์เผื่อเหล็ก
เผื่อ เบอร์ดีไหมหรือจะตียังไงวิธีการมีกี่วิธีครับยังไงบ้าง
มีทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยการเผื่อระยะสำหรับการตี150สำหรับคนตีเหล็ก9สมมุติจะตีเหล็ก8นะมีด้วยกัน2ทางเลือกให้เล่น
สองทางเลือก
วันนี้จะแนะนำเหล็ก8อยู่ในมือเลยอยู่ในมือเลย
เลข8เลข 8 นี่อยู่นี่ละเนี่ย
แนะนำทางเลือกแรกคือ ตีจับ grip choke ลงมาหน่อยแล้วตี full swing เหมือนเดิม
อ๋อ ยังไงนะ
อันนี้เหล็ก8 ลองเหล็ก 8 จับ grip
เลข 8เลข 8 เลข 8
choke ลงมาหน่อย2นิ้วได้ครับ 2 นิ้วใช่ 2นิ้วใช่ถูกต้อง
อ๋อประมาณ 2 นิ้วประมาณนี้นะ จับ grip เหมือนเดิม
แล้วตี full swing เหมือนเดิม
อ๋อมันถึงว่า full swing แต่จับให้สั้นลง
ใช่ไม่ต้องระแวงเลยตี full swing เหมือนเดิม
อ๋อเราขึ้นมา full swing ใช่ไหม
ใช่ครับตี full swing เหมือนเดิมไม่
ขึ้นมาป๊าบเต็มเลย
ใช่เหมือนเราตีเหล็กเก้าเลยใช่ใช่ใช่ครับผม
แล้วลงมา ปั้ง
น่าแหละใช่
อ๋อนี่จับอย่างนี้นะ
เพื่อความมั่นใจเพราะว่าองศามันชดเชยโดยการที่เราจับโชก
อ๋อ
น่า ทางเลือกหนึ่งคือจับปกติแต่ตีเศษ 3/4สวิงนิ้วแต่ตอนนี้จับที่ปกติเลย
ไงฮะ อ๋อยังไง สั้นลงปกติ
จับปกติเลย
ประมาณนี้ปกติเราอย่างเงี้ย
แต่ตีเศษ3/4สวิง
เศษ3ส่วน4คือ
ใช่
เราขึ้นมานี้
ขึ้น
อย่างนี้นะ
ขึ้นครับขึ้น backswing
backswing
full swing เราอยู่ที่ 10
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
เราเกือบ12นาฬิกาเราตีแค่10นาฬิกา
อ๋อแค่นี้
ซ้ายอยู่ที่10นาฬิกา
อ๋อ
อันนี้คือเศษ3ส่วน4สวิง
นี่อย่างนี้นะ
ใช่ครับแล้วก็จังหวะเดิมเลยจังหวะเดิม backswing จังหวะเดิม
ลงมานี่
downswing ปกติเหมือนเดิม
ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณน้องมากที่ให้คำแนะนำ
ไม่เป็นไรครับ
หัวไม้โอเคละตอนนี้เหล็กจะโพสละ
ยินดีมาก
นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับช่วงนี้ครับช่วง Golf Talk Easy ครับเป็นช่วงที่ทุกคน นำไปใช้และปฏิบัติได้ครับ ถ้าคุณรู้คุณทำได้
สวัสดีค่ะพลอยประภัสวรพิสิทธิ์กุลในช่วง Golf Society เช่นเคยนะคะ และตอนนี้ค่ะพลอยก็มายืนอยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์จังหวัดอยุธยาค่ะ ที่นี่นะคะก็มีสนามกอล์ฟเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราพักเรื่องสนามกอล์ฟไปก่อนค่ะเพราะว่าวันนี้พลอยจะพาคุณผู้ชมมาบุกกองถ่ายละครค่ะเพื่อที่จะมาพบกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะคะบุคคลท่านนี้นะคะคุณผู้ชมก็รู้จักกันดีเพราะว่าเป็นนักกอล์ฟฝีมือดีเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรหลายรายการมากนะคะและยังมีอีกหนึ่งบทบาทสำคัญเลยค่ะจะเป็นอะไรนั้นไปพบกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ปีเตอร์ลุยส์ไมออกซี่นั่นเอง
สวัสดีครับแหมไม่ได้เจอนานนะครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> พีเตอร์คะยังไงคะเนี่ยเมื่อกี้ยังเป็นพิธีกรรายการในฮาร์เบอร์กอล์ฟอยู่เลยแล้วอยู่ดีๆตอนนี้มาอยู่ในกองละครได้ยังไงคะ
โอ้โหคำถามนี้ตอบไม่ยากครับน้องพลอยขอถามน้องพลอยคำหนึ่งครับมีบ้านไหมครับ
อุ้ยมีสิคะ
มีรถไหมครับ
มีค่ะ
ผ่อนไหมครับ
ผ่อนค่ะ
เหมือนกันเลยครับนั่นแหละครับเหตุผลครับ <laughs> ทำทุกอย่างครับ
ทำทุกอย่างเลยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาในฐานะนักแสดง
นั่นน่ะสิเก่งๆนะเนี่ยอยู่ดีๆมาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยเป็นแขกรับเชิญในรายการที่ตัวเองเป็นพิธีกร มีด้วยเหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้
ได้ใช่ไหมโอเคครับก็จริงๆแล้วผมได้รู้จักพี่โหน่งจากการเล่นละครนะครับจากละครโอ้หลายๆเรื่องครับของพี่กอบสุขจารุจินดาก็คือน่าจะ 3-4 ปีครับแล้วก็มาได้เล่นล่าสุดก็คือขี้ราชสีห์ แล้วก็เห็นพี่โหน่งเขาทำรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟเราก็เป็นกลุ่มนักกอล์ฟที่รู้จักกับเพื่อนนักแสดงครับแล้วก็บอกพี่โหน่ง ว่าเอ้ยผม ขอทำรายการด้วยได้ไหมผมอยากทำรายการอะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบกอล์ฟอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยขอพี่โหน่งมาทำรายการพี่โหน่งก็ให้เป็นพิธีกรคู่กับพี่ปูครับ
ค่ะ
อันนั้นก็คือที่ไปที่มา
เราก็จะเจอกันบ้างบางช่วงบางตอน
ใช่ก็จะพูดถึงน้องพลอยทุกอาทิตย์แต่ไม่เคยเจอน้องพลอยเหมือนกันเพราะว่าน้องพลอยจะแยกออก
<laughs> นั่นน่ะสิคะ
location ไปใช่ไหมครับ
แล้วในส่วนของด้านการแสดงนะคะพี่เตอร์ปกติก็คือจะเห็นพี่เตอร์อยู่หน้าจอตลอดเลยแต่ว่าวันนี้ที่มาอยู่ในกองละครคือไม่ใช่หน้าที่ของนักแสดง
ใช่ครับผม
เป็นอีกหนึ่งบทบาทคือ
ใช่ก็คือตอนนี้มาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
ว้าวว้าว
นะครับ นะครับ ก็ว้าวเลย
ว้าวเลยค่ะ
ตอนแรกก็ว้าวอย่างนี้แหละ
<laughs>
เราก็โอ้โหได้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันจะต้องเท่มันจะต้องเลิศเลอ perfect พอมาจริงๆแล้วเอ๊ะ
อ่า อู้ เอ๊ะ
เราไม่เห็นอย่างที่คิดเลย
<laughs> แล้วมันเป็นยังไงคะพี่เตอร์เล่าให้ฟังหน่อย
ก็เปล่าละครับจริงๆเราก็ตั้งใจที่จะมาเรียนรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราอยากเราอยู่เบื้องหน้ามาก็ประมาณ20
อืม
ปีบวกๆแล้ว
โห
คือเดี๋ยวนี้เวลาไปบู๊เราจะเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหมันเหนื่อย
เหนื่อย
มันเหนื่อยมันไม่เหมือนช่วงเราสดๆอะไรเงี้ยเวลาบาดเจ็บอะไรมันก็หายยากเราก็เริ่มมองแล้วที่เราจะทำอะไรดีจริงๆก็ทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำร้านอาหารทำผับทำร้านตัดผมทำอีเวนต์ทำอะไรทำมาเยอะมาก
ค่ะ
เราก็มานั่งทบทวนว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราชอบอะไร
อืม
ก็มองว่าเราอยู่ในวงการมา20 กว่าปีเนี่ยเราก็น่าจะชอบเรื่องพวกนี้นะ
ค่ะ
เราเอาเวลาที่เรามีมากมายไปทำอะไรที่เราไม่ชอบอยู่ได้ตั้งนาน
อ
เราก็เลยคิดืว่าเอ้ย
ม
เราลองมาทำอะไรที่เราชอบดูไหม
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าขอพี่โหน่งว่าเฮ้ยผมอยาก ช่วยอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเบื้องหลังกองถ่ายอะไรเงี้ยพี่โหน่งก็บอกงั้นมาลองเป็นผู้ช่วยผู้กำกับดูไหมอะไรเงี้ยเรื่องแรกก็คือเรื่องหนังบาป
อืม อืมก็คือถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลย
นะครับ ที่เป็นเบื้องหลังเต็มตัว
ที่มา เบื้องหลังเต็มตัว
ใช่ใช่
เลยยาก ไหมคะพีเตอร์
ยากมาก
<laughs>
เอสเต็มเลยยากมาก ยากมากๆจริงๆว่าเดี๋ยวดอลลี่ตรงนี้
ค่ะ
ไอ้ดอลลี่บอกไปแล้วนี่ใช่ไหมเมื่อกี้จริงๆก็ต่อเนื่องได้ดอลลี่ถูกละตรงนี้นะอะไรนี้จะบอกว่านี่เราจะถ่ายฉากนี้นะเสร็จแล้วบอลก็กลับไปเลยนะเพราะว่าตอนเราเล่นเนี่ยเราก็จะดูแค่บทที่เราเล่นเวลาเราเป็นนักแสดงเราก็จะดูแต่ว่าบทเรามันมีอะไรอยู่ในนั้นเราก็จะคือมันก็จะ keep character ของเราไป
อืม
มาก็บางทีนัด9 โมง 10 โมงบางทีมีแค่
อ่า
2-3 ซีนเราก็จะได้กลับเหมือนน้องพลอยอย่างเงี้ย
กลับ ใช่ค่ะ
บางทีก็อาจจะ3 ทุ่มบ้าง แต่ว่านานๆทีมันก็จะสลับไปสลับมาทีนี้พอเรามาเล่นเนี่ย6
<laughs> ค่ะ
โมง 7 โมงไม่เกิน8
อ่า
โมงนี่ยังไงต้องถึงต่างจังหวัดไกลแค่ไหนก็ต้องไม่เกิน8 โมง
ค่ะ
แล้วก็กลับนี่ก็คือ4 ทุ่ม
สี่ทุ่มก็คือตัดคิวถ่ายปกติเลย
ใช่ก็พร้อมกับบททั้งหมดทั้งเรื่องซึ่งเมื่อก่อนเราจะไปบางทีก็ไม่มีบท
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราเล่นถ้าเราดูแล้วทำการบ้านมาแล้วบทของเราไม่เยอะเราก็ไม่ต้องหิ้วไปทีนี้ต้องมีกระเป๋า
<laughs> ใช่ใช่ อ่า เออ
ต้องทำการบ้านมาเพราะว่าบางทีนักแสดงในซีน10 คนเงี้ยเขาจะถามแล้วว่าเขามาจากไหนทำไมเขาพูดแบบนี้
อ่า ค่ะไปยังไงมายังไง
และทุกคนถามเราเราก็ต้องตอบให้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นการบ้านมันค่อนข้างจะหนักครับแล้วก็เรื่องนางบาปเนี่ยเป็นบทที่ค่อนข้างซับซ้อนเพราะมีอดีตไป
ค่ะ
ปัจจุบัน มีเรื่องเท็จมีเรื่องจริง ซึ่งเนื้อเรื่องเขาเข้มข้นมาก แล้วก็ซับซ้อนมาก ต้องทำงานหนักเป็น2-3เท่า แล้วเราก็จะรู้ว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เราเป็นนักแสดงเนี่ย เราก็จะนึกอยู่ตลอด เพราะเราจะเห็นแต่โลกของตัวเอง ทำไมนัดผมมา8 โมงแล้วมาถ่ายผม10 โมง ทำไมถ่ายผม10 โมงแล้วไปปล่อยผม3 ทุ่มทำไมผมมีซีนนั้นแล้วเว้นไปซีนนี้วันนี้มีคำตอบหมดเลย วันนี้เราจะ get ทุกอย่างเลยที่เป็นปัญหาเบื้องหลังกองถ่ายแล้วเราจะเรียกว่าเราจะเคารพทีมงานมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ทีมงานเราก็เคารพแหละแต่ว่าเราก็เห็นเขาแค่เป็นคนทำงานอ่ะก็เอ้ยงานคุณก็รับผิดชอบไปสิคุณมาทำตรงนี้เนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้พอเรามาอยู่ตรงนี้เรารู้เลยว่าโอ้โห คือเอาจริงๆนะผมว่าหนักกว่ากรรมกรหนักกว่า จริงๆหนักกว่าชาวนาชาวนาตื่นมาตี 5ทำงานเต็มที่6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งก็เลิกของเราไม่ใช่
ค่ะ
พร้อมกับแรงกดดันที่มันแบบว่า ความรับผิดชอบของคุณอ่ะคุณต้องรับผิดชอบตรงเนี้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์ คนทั้งหมดก็จะพุ่งมาที่คุณจะมองมาที่คุณจะแบบว่าเอ๊ะมันคือปัญหาเนี่ยใครต้องเป็นคนรับผิดชอบอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นความรับผิดชอบค่อนข้างสูง
โอ้แล้วในส่วนของพีเตอร์คือแบ่งเวลายังไงอะคะเพราะว่าก็คือมีทั้งงานแสดงพิธีกรด้วยแล้วก็มาทำเบื้องหลัง
ไม่ต้องแบ่งครับ
ค่ะ
เพราะว่าแบ่งไม่ได้แล้วครับ <laughs> คือตอนนี้เวลามันถูกล็อกล่วงหน้าไปหมดแล้วก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยยังไงก็คือ
ให้ละครล่ะ
แต่ถ้ามีไปดูโลสุกอะไรเงี้ยก็จะไปเบียดคือมีพิธีกรด้วยมีฮาบ้ากอล์ฟด้วยแล้วก็จะมี พิธีกรรายการเกี่ยวกับชุมชนอีก2-3รายการ
อุ้ยแล้วอย่างนี้ในส่วนของกอล์ฟล่ะคะมีเวลาได้ไปตีบ้างไหมคะเนี่ยพีเตอร์
จริงๆก็ได้รายการเฮฮาบ้ากอล์ฟนี่แหละครับที่แบบว่าเรายังได้ทบทวนเรื่องกอล์ฟกับกลุ่มพี่ๆน้องๆที่รวมกันสังสรรค์บางทีมีกิจกรรมเรื่องสวิงบุญอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบ ไปจอยบ้างแต่ก่อนที่จะมาทำเบื้องหลังเนี่ยก็วางแผนว่าจะ turn pro จะเอา tour card อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยโหงานละครนี่คือแทบจะหยุดกอล์ฟไปก่อน ก็ตอนนี้ไปวางเรื่อง senior แล้วไปแข่งกอล์ฟตอนแก่มาแล้วกัน คือ senior รุ่นอายุ50 ปี up ไปยังทัน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ก็คงก็จริงๆครับเป็นเป้าหมายเพราะว่าเรารักกีฬากอล์ฟยังไงกอล์ฟก็เป็นเหมือนฐานที่สำคัญของเราฐานหนึ่งอ่ะคือมันเป็นกีฬาที่มันติดตัวเรามาตั้งคือมันเป็นกีฬาของเราแล้วล่ะมันเป็นกีฬาที่ติดตัวเราอ่ะไม่เล่นอย่างอื่นละ ก็คือถ้าจะแข่งจริงจังในแบบอาชีพก็คงต้องไปเตรียมตัวเพื่อเล่น senior
พี่นุไม่ต้องบอก พี่นุไม่ต้องลำบากใจ เดือนไปเอง พี่นุ พูดถึงอะไรนะคะ
จะเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานได้ไหม แยกแยะ
โอ้โหพลอยเพิ่งทราบว่าพีเตอร์ทำงานเยอะขนาดนี้ ยังไงก็อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณพีเตอร์ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Golf Society วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกับพลอยได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Flag stick นั้นอาจจะเคยได้ยินนะครับในการพากย์ของผู้พากย์นะครับ กีฬากอล์ฟ
สับแสงแสลงกอล์ฟมาแล้วครับกอล์ฟแสลงวันนี้เป็นคำว่าอะไรไปชมกันครับ
สวัสดีครับ แล้วก็มาถึงช่วงสับแสงแสลงกอล์ฟนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นกอล์ฟนะครับ มาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วที่นี่ก็คือวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ งดงามมากๆครับ และวันนี้ครับสับแสงแสลงกอล์ฟที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ นั่นก็คือคำว่า flag stick ครับ flag stick นั้นอาจจะเคยได้ยินนะครับในการพากย์ของผู้พากย์นะครับ กีฬากอล์ฟนะครับ flag stick นั่นคืออะไรครับ ก็คือก้านของธงนะครับ ตัวนี้แหละครับที่เป็น stick นี่แหละครับเขาจะเรียกว่า flag stick นะครับเป็นก้านของธงเวลานักกอล์ฟที่เล่นกึ่ง hole in one หรือว่าตี eagle หรือตีเบอร์ดี้ระยะไกลนะครับที่มาชน flag stick แล้วก็ลูกลงนะครับเขาก็จะบอกว่า the ball hit the flag stick นะครับแล้วก็ลงไปในหลุมครับ ได้ทราบคำศัพท์ไปแล้วนะครับ จะได้ชมกอล์ฟอย่างมีอรรถรสมากขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชชนันท์ตั้งทองเจริญค่ะ ชื่อเล่นว่ากิ่งหลิวนะคะ แคดดี้เบอร์ 220 ค่ะ อยู่สนามของเพเซนวัลเล่ค่ะ ก็ความประทับใจที่นี่นะคะ ชอบบรรยากาศของที่นี่ค่ะ แล้วก็เป็นคนชลบุรีตั้งแต่เกิดด้วยค่ะ ก็ชอบบรรยากาศในสนามกอล์ฟวิวสวย บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็ชอบมิตรภาพของเพื่อนร่วมงานด้วยกันค่ะ ที่นี่เป็นกันเองเหมือนพี่น้องค่ะ เป็นครอบครัวค่ะ ความสามารถของกิ่งหลิวนะคะ ในการ take care ดูแลนายในเวลานายที่มาเล่นกอล์ฟนะคะ ก็คือบอก layout ของสนามค่ะได้ทุกหลุมนะคะ บอกลายบนกรีนค่ะ แล้วก็บอกระยะค่ะ แล้วก็ take care นายดูแลเป็นกันเองทุกท่านค่ะ ก็อยากจะชวนนายทุกท่านนะคะ มาตีกอล์ฟมาเล่นกอล์ฟนะคะ ที่สนามเพรเซนต์วัลเล่ของเราค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีนะคะแคดดี้ก็ take care ดูแลนายดีกันทุกคนค่ะ
ทราบข่าวว่ามีโอกาสได้ลง
อ๋อ
นักการเมืองท้องถิ่น
ใช่
ทำอยู่กี่ปีครับไหน
2 ปีครับ
12 ปีในเขตไหนนะ
เขตคันนายาว
คันนายาวนะครับ เวลาฝนตกน้ำท่วมเราก็ต้อง
ไปขุดลอกใช่ไหมครับขุดลอกเองได้ไหมครับ
จริงๆแล้วขุดลอก สูตรลอกเนี่ยเป็นหน้าที่ของสำนักงานเขต
ครับ
ที่ต้องผ่านความเห็นชอบของผู้อำนวยการเขต โดยที่มีสข เป็นผู้เสนอแนะเข้าไปในสภาเขต
นั่นคือขั้นตอนของระบบของราชการในช่วงนั้นเนี่ยวรพจน์เขาก็ยังมี job เล็กๆด้วย คือตอนนั้นก็คือไปคล้ายๆเป็น partner ของอู่ซ่อมสีแห่งหนึ่ง
ใช่ใช่
ซึ่งตอนนั้นพักอยู่ไหนนะอยู่แถวคันนายาวนู่นเลยใช่ไหมแล้วต้องขับรถไปที่สำโรงทุกวัน คือตอนนั้นเป็นแค่ partner
ใช่ครับ
ที่รู้จักกันแรกๆกับวรพจน์นะฮะคือตอนนั้นไปทำอะไรอยู่บ้างเป็น partner ในส่วนของอะไรบ้าง
จริงๆแล้วผมมีความคิดว่าผมจะทำงานการเมืองแค่ 12 ปีก็คือมีความคิดเป็นของส่วนตัวนะเราควรจะทำอะไรที่แค่พอเท่านี้12 ปีแล้วมันครบแล้วเราพัฒนาทุกอย่างได้ครบแล้วก็เลยมองว่าถ้าครบ 12 ปีปุ๊บเนี่ยจะต้องหาอะไรอย่างอื่นทำก็เลยหลังจากนั้นก็ไปศึกษา ว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรดีเราเรียนจบช่างยนต์มานะเราเรียนเกี่ยวกับบริหารจัดการอุตสาหกรรมมานะเราควรจะทำอะไรที่เป็นของเรา นั่นแหละครับผมก็เลยไปมองว่าเอ๊ะ ไปดูอู่นะอู่เพื่อนเขาทำเราก็เลยไปดูเขาพอไปดูเสร็จปุ๊บก็ไปเรียนรู้อันดับแรกก็คือต้องไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบงานการวางบิลการซ่อมอะไรพวกนี้เราก็มีความรู้อยู่บ้างทุกคนใฝ่ฝันที่อยากจะเปิดอู่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีโอกาสนะครับแต่ผมก็โชคดีที่แบบว่า มีเงินเก็บบ้างมีอะไรบ้างก็มีเงินที่จะเอามาเปิดอู่เพราะว่าใช่ลงทุน
ตอนแรกก็เป็นแค่ partner ตอนหลังก็คือขออนุญาตเพราะว่าพี่คนที่ดีลด้วยก็ไปทำอีกที่หนึ่ง
ไปทำอีกที่หนึ่ง
เราก็เลยคือ take over ทั้งหมด
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ถึงตอนนั้นที่เป็นของตัวเอง
ครับผม
ของตัวเองผ่านมากี่ปีละ
6 ปี
6 ปีเหนื่อยไหมปีแรกเอา3 เดือนแรกก่อน
ครับ
ต้องเจอแน่นอนผมเชื่อว่าใครที่เป็นเถ้าแก่เนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ ทุกส่วนคือเรามองมุมเนี่ยเรามองที่เราเป็นลูกน้องเนี่ยเราจะมองมุมหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่ถ้ามองขึ้นไปเป็นเถ้าแก่ปุ๊บมันโอ้โหมัน โอ้ยิบ
ทีนี้อยากจะให้หลาย ๆ ท่านทราบเวลาที่เป็นไกด์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทำสี เนี่ยค่าใช้จ่ายบางคนเนี่ย คือประกันหมดไป2 วันแล้วเกิดอุบัติเหตุทำมาทั้งปีเนี่ยไม่เกิดแต่หมดไป2 วันแล้วลืมต่อเกิดเยอะไหมแบบเนี้ย
คือส่วนใหญ่ไม่ใช่เปิด2 วันครับ
ครับ
หมดวันเมื่อวานแล้ววันนี้เกิดเนี่ยแหละ
เนี่ยแล้ว
เป็นอย่างนั้นนะคุณปุ๊
แล้วพอต้องซ่อมเองนี่คือสมมุติว่าเอากระโปรงหน้า ส่วนใหญ่จะมีกันชนหน้ากันชนหลัง
ใช่ครับใช่
คือราคากลางมันควรจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นทั่วๆไปที่ไม่ได้ใช้รูไซส์หรืออะไรแบบนี้
ต่อไปนี้คือ มันเป็นระบบที่เป็น 2K หมดแล้ว 1K เนี่ยมันไม่มีแล้วที่แบบพ่นปุ๊บแห้งเลยแล้วมีแลกเกอร์ในนั้นไม่มีแล้ว
ครับ
มันก็จะเป็น 2K ทั้งหมดปกติแล้วเนี่ยถ้าทำสีเนี่ยมันก็มี 2,500 บาทถึง 3,500 บาท
สมมุติว่า ชนบวกปั้ง อันนี้ขอทราบราคากลางของรถนะสมมติว่าราคารถญี่ปุ่นทั่วๆไป
อ่าฮะ อืม
นะครับคือ 2,000 ลงมาเครื่อง 2,000 ลงมานะพอชนปั้งเข้าไปหนึ่งเนี่ยคานไปแน่กันชนหน้าไปแน่
อ่า
แล้วก็กระโปรงย่นมาแบบนี้
อ่า
และอาจจะไม่ถึงเครื่องอาจจะไปแค่หม้อน้ำ
ก็คือหลักๆเลยนะครับ
ครับ
หลักๆเลยเนี่ยก็คือกันชนหน้าโครงในกันชนหน้าคานรับฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงไฟหน้าซ้ายขวาหน้ากระจังนะครับเป็นหม้อน้ำรังผึ้งแอร์พัดลมหม้อน้ำ
โหเป็นไงคล่องมาก
ว่า
เอเวอเรสต์ส่วนใหญ่ราคาคือเบิก
ประมาณ 30,000
30,000
ก็คือเราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับการที่ มีโบรกเกอร์บางโบรกเกอร์อย่างเงี้ยก็พยายามจะเตือนลูกค้าโทรไป คุยกับลูกค้าว่าเออใกล้หมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอย่างนี้ดีนะเพราะว่ามันจะได้เป็นการเตือนว่า ถึงเวลาแล้วในการที่จะต้อง จ่ายเบี้ยประกัน
ครับ
เพื่อจะปกป้อง
ปกป้องความเสี่ยงในอนาคตอ้าวโอ้วันนี้
รถ ความเสี่ยง
แม่จริงๆแล้วเรื่องคุณวรพจน์เนี่ยเขามีเยอะกว่านี้นอกจากเรื่องกอล์ฟเรื่อง
งานแสดง
งานแสดง
ครับ
แล้วเขาก็เป็น คนที่ คือ กูรูในเรื่องปืนพอสมควร คนนี้แต่ว่ามันไม่ใช่รายการปืนไง
อะไรนะ
ไม่
ครับครับ
คนนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
ไม่ธรรมดาจริงแต่วันนี้คือเวลามันน้อยจริงๆถ้าจะขยี้ชีวิตของผู้ชายคนนี้นะหล่อสูงใหญ่ตีไกลแบบว่า
ครับ ใช่ครับ
สุดยอดมากวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรพจน์ชเอมากๆครับที่เสียสละถ้ามีโอกาสเนี่ยจะมาขยี้เรื่องปืนอีกเลยครับวันนี้ก็
ขอบคุณครับ
ผมอยากจะคุยต่อเพราะมันมันมากชีวิตของผู้ชายคนนี้นะครับคงจะต้องเจอกันได้ใหม่ครับทุกเช้าวันอาทิตย์ 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีแล้วกับวาไรตี้ซีรีส์ comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟสำหรับวันนี้สวัสดีครับโหนี่ยังขยี้ไม่หมดเลยนะเนี่ย
ใช่
ไอ้แผลหลังเนี่ยสมมติว่ากันชนหลังก็จะมีไฟท้าย สองชุดไฟท้ายสองชุด
แผงท้ายอะไรเงี้ย
ย่นแผงท้าย
กันชน
แก้ม
โครงกันชนหลังมันก็เป็นเรื่องปกติซ้ายขวาฝากระโปรง มันก็แล้วก็มันก็จะไปลามถึงประตูซ้ายขวา
ก็อาจจะมี ไม่เข้ารูป
ก็
เอาเวลาไหน
ราคามันอย่างนั้น
ไปเล่นกอล์ฟบ้างหรือเปล่าเนี่ย ช่วงนี้มีเวลา